สวัสดีครับก็กลับเข้ามาพบกับช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตเช่นเคยนะครับนักเรียนคนไหนยังไม่ได้กดติดตามครูโน้ตก็รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้เนาะเดี๋ยวเราจะได้เรียนฟิสิกส์กันไปแบบยาวๆเลยนะครับในวันนี้นะครับครูโน้ตก็จะมาพูดถึงเรื่องของบทที่ 19 นะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมนะครับหลายๆคนก็จะถามครูโน้ตว่าบทที่ 18 ไปไหนนะครับคือบทที่ 18 เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งครูคิดว่าพวกเราอ่านเองได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากจะให้คุณลงให้ก็บอกได้นะครับก็เม้นมาใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวครูโน้ตลงให้แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอ่ะโอเคคราวนี้ ในบทที่ 19 นะครับก็เหลือแค่ 2 บทเนาะจะจบแล้วนะครับบทที่ 19 เกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมชื่อก็บอกแล้วว่าฟิสิกส์อะตอมนะครับจะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอะตอมนะครับว่ามันเกิดขึ้นมายังไงนะครับโดยหัวข้อแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของอะตอมและก็การค้นพบอิเล็กตรอน ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าโอ้โหนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนครับได้ทำการทดลองแล้วก็ค้นคว้ามาเนี่ยนานมากครับตั้งแต่สมัยกรีกโบราณเลยนะครับนะมีทั้งนักปรัชญาที่ออกมาพูดนะครับหลากหลายทฤษฎีอะตอมจนพัฒนามาสู่ทฤษฎีอะตอมในปัจจุบันนะครับวันนี้คุณโน้ตก็เลยจะพาพวกเราย้อนไปครับว่าในอดีตเขาคิดอะไรขึ้นมาบ้าง นะครับคนแรกเลยนะครับที่คุณโน้ตอยากให้เรารู้จักครับคือดีโมคริตุสนะครับดีโมคริตุสนั้นนะครับได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของสสารไว้ครับเขาบอกว่าโลกนั้นประกอบด้วยสสารและที่ว่างครับ นะโดยสสารนั้นประกอบด้วยอะตอมครับซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดแล้วไม่สามารถแบ่งแยกได้ นะครับนอกจากนี้ครับเขาไปอธิบายสสารแต่ละชนิดด้วยเขาบอกว่าสารแต่ละชนิดครับจะประกอบด้วยอะตอมที่มันเหมือนกันครับแต่ว่ามันมีขนาดมีรูปร่างแล้วก็จัดเรียงเนี่ยไม่เหมือนกันทำให้เกิดเป็นอะตอมในแต่ละชนิดขึ้นมานะครับอันนี้คือคนแรกครับดีโมคริตุสนะครับถัดไปครับคนที่2นะครับอริสโตเติลนะครับอริสโตเติลนั้นก็ยังอยู่ในสมัยกรีกอยู่เหมือนกันนะครับได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างสสารไว้เหมือนกันแต่ว่าแตกต่างจากดีโมคริตุสแบบสิ้นเชิงเลยนะครับแตกต่างยังไงเขาบอกว่าสสารทุกชนิดมีเนื้อต่อเนื่องครับ นะแต่ว่าดีโมคริตุสบอกว่ามีช่องว่างเนาะนะครับ ไม่มีช่องว่างเลยไม่มีเนื้อสสารครับสามารถไม่ แบ่งออกเป็นชิ้นเล็กๆเท่าไหร่ก็ได้ก็คือเอาอะตอมเนี่ยขอโทษครับเอาสสารมาแบ่งสับเป็นชิ้นเล็กที่สุดเนี่ยเล็กได้เรื่อยๆไปเลยครับไม่จำกัดครับนะดังนั้นพูดง่ายๆคือ อริสโตเติลไม่เชื่อว่ามีอะตอมอยู่ นะครับแล้วเขาบอกว่าสสารที่มีอยู่ในโลกทั้งหมดเลยครับนะเขาบอกว่ามันจะประกอบด้วยอนุภาคมูลฐาน4ตัวครับคือดินน้ำลมไฟนะก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งนะครับในสมัยของอริสโตเติล นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีนักวิทยาศาสตร์ครับมาบอกถึงเรื่องของทฤษฎีอะตอมนั้นมากขึ้นเรื่อยๆครับทฤษฎีต่อมาครับที่ครูโน้ตอยากจะเล่าให้ฟังก็คือทฤษฎีอะตอมของดอลตัน ดอลตันครับก็ยังพูดครับว่าอะตอมนั้นเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนั้นแบ่งแยกไม่ได้อีกแล้วนะครับเหมือนอริสโตเติลครับขอโทษครับเหมือนดิโมคริตุสครับคราวนี้ธาตุชนิดเดียวกันครับจะประกอบด้วยอะตอมชนิดเดียวกันถ้าธาตุต่างกันครับอะตอมก็ต้องต่างกันไปด้วย นะครับเขาบอกว่าอะตอมแต่ละธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมีรูปร่างและน้ำหนักเฉพาะตัวก็คืออะตอมของธาตุชนิดหนึ่งก็จะเป็นแบบหนึ่งอะตอมของธาตุอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ อะตอมของธาตุไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นอะตอมของธาตุอื่นได้ครับคือเป็นอะตอมของโลหะก็ต้องเป็นอะตอมของเหล็กก็ต้องเป็นของเหล็กนะครับไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นธาตุอื่นได้นะครับเขาบอกว่าอะตอม ของธาตุหนึ่งอาจรวมกับอะตอมของธาตุอื่นในสัดส่วนที่คงที่ทำให้เกิดเป็นธาตุอื่นๆขึ้นมานะครับธาตุอื่นๆขึ้นมานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่หลายๆคนกล่าวไว้ถ้าพูดง่ายๆแบบจำลองอะตอมของดอลตัน นะครับก็คือเขาบอกว่าอะตอมนั้นก็คือเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดครับแบ่งแยกไม่ได้ละนะครับอันนี้ก็คืออะตอมนั่นเอง โอเคนะครับถัดไปครับมาเริ่มเป็นการทดลองบ้างนะครับนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนก็เริ่มทำการทดลองครับเพื่อให้มั่นใจครับว่า อะตอมนั้นคืออะไรธาตุนั้นคืออะไรกันแน่นะครับคนแรกที่ทดลองครับ วิลเลียมคุกส์นะครับคนนี้ก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษครับได้ทำการทดลองเกี่ยวกับหลอดสูญญากาศ หลอดสูญญากาศทำยังไงนะครับในลักษณะของหลอดสูญญากาศนั้นนะครับถ้าเราไปดูเนาะนะครับมันก็จะเป็นหลอดแก้วส่วนใหญ่จะทำด้วยหลอดแก้วนะครับแล้วเขาสูบอากาศออกมาครับทำให้บริเวณด้านในเนี่ยเกือบจะเป็นสูญญากาศ นะเกือบจะเป็นสูญญากาศเลยนะครับนะหลังจากนั้นครับเขาไปต่อขั้วไฟฟ้าครับเข้าไปครับขั้วด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นขั้วบวกนะครับเราเรียกมันว่าขั้ว แอโนดครับ นะส่วนอีกขั้วหนึ่งนะครับฝั่งนี้ครับจะเป็นขั้วลบครับเราเรียกว่าแคโทด นะครับอันนี้คือหลักการของหลอดสุญญากาศนะครับหลอดสุญญากาศนั้นจะสามารถนำไฟฟ้าได้ครับ นะเนื่องจากว่า ในเนี้ยนะครับมันจะเกิดการแตกตัวนะครับอากาศที่มันเหลืออยู่เล็กน้อยเนี่ยนะครับมันจะเกิดการแตกตัวเป็นไอออนนะครับทำให้สามารถ นำไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับโดยเจมส์คุกขอโทษครับวิลเลียมคุกเนี่ยได้ทำการทดลองครับโดยการเอาหลอดไอสุญญากาศตัวเนี้ยมางอครับ ทำให้งอแบบนี้เลยนะครับปรากฏว่าครับมันเขาพบครับว่าไอบริเวณตรง บริเวณที่งอตรงนี้นะครับมันเกิดการเรืองแสงขึ้นมาครับ เรืองแสงขึ้นมานะครับซึ่งฝั่งที่งอนั้นอยู่ตรงข้ามกับขั้วลบครับซึ่งก็คือขั้วแคโทดนั่นเอง นะครับตอนนั้นครูก็เลยตั้งชื่อครับว่าไอ้รังสีตัวนี้ครับที่มันวิ่งออกมาจากขั้วลบหรือขั้วแคโทดเนี่ยว่ารังสี แคโทดครับเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับนะพบว่ามีการเรืองแสงหลังจากนั้นครับครูก็ได้ทำการทดลองต่อนะครับสิ่งที่เขาพบอีกอย่างหนึ่งเขาลองเอาแผ่นโลหะครับมากั้นนะครับบริเวณตรงนี้เป็นขั้วลบครับหรือว่าขั้วแคโทด นะครับปรากฏว่ามันเกิดเงาขึ้นมาตรงนี้ครับ เปลี่ยนสีเงานิดหนึ่ง นะครับสีเงาเป็นสีดำแล้วกัน นะครับเกิดเงาขึ้นมาตรงนี้การที่มันเกิดเงาทำให้เขาสามารถสรุปอะไรได้ครับเขาสรุปครับว่าไอ้รังสีแคโทดตัวเนี้ยมันจะต้องเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง นะครับนอกจากนี้ครับเดี๋ยวเขาไปทำการทดลองต่อครับปรากฏว่าไอ้รังสีแคโทดตัวนี้มันยังเกิดการเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กแล้วก็สนามไฟฟ้าด้วยนั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ รังสีแคโทดที่เขาทำการทดลองและพบมานะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีนักวิทยาศาสตร์ครับได้ทำการทดลองเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่มาทดลองในเรื่องนี้นะครับก็คือ เจเจทอมสันนะครับถ้าเราเคยได้ยินชื่อเนาะเจเจทอมสันนะครับจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเหมือนกันนะครับทำการทดลองโดยใช้หลอดรังสีแคโทดครับ นะเขาสามารถหาอะไรได้ครับสิ่งที่เขาหาได้คือตรงนี้ครับ ประจุต่อมวลครับของรังสีแคโทดครับเขาสามารถคำนวณหามาได้นะครับโดยค่าที่เขาหามาได้ครับประจุต่อมวลจะมีค่าอยู่ที่ 1.76 ครับคูณ 10 ยกกำลัง 11 นั่นเองหน่วยเป็นคูลอมต่อกิโลกรัมนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เซอร์เจมส์คูกครับเจมส์คูกอีกแล้วเจเจทอมสันนั้นหามาได้ครับนะเป็นอัตราส่วนระหว่างประจุต่อมวล นะครับไปดูว่าเขาทำการทดลองยังไงกันบ้าง นะครับก่อนอื่นเลยครับเขาได้ทำการทดลองนะครับโดยยิงตรงนี้จะเป็นขั้วแอโนดเนาะนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นขั้วแคโทดครับ มองเห็นไหมนะครับไอตัวแอโนดตัวนี้เขาเจาะรูให้มันทะลุได้ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้อนุภาคของ รังสีแคโทดครับวิ่งทะลุผ่านไปได้ เขาปรับครับโดยใส่สนามแม่เหล็กนะครับและสนามไฟฟ้าไปนะครับจนกระทั่งไอ้รังสีแคโทดตัวนี้วิ่งเป็นเส้นตรง ถ้าในกรณีที่มันวิ่งเป็นเส้นตรงนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่า แรงที่เกิดจากสนามไฟฟ้าที่เราใส่เข้าไป กับแรงที่เราใส่ไปครับนะแล้วเกิดเป็นสนามแม่เหล็กขอโทษครับและก็แรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กเนี่ยที่เราใส่ไปมันมีค่าเท่ากัน นะครับโดยสนามไฟฟ้าถ้าเราจำสูตรได้ครับมาจากสูตรก็คือ Q คูณ E นะส่วนสนามแม่เหล็กครับ QVB ครับนะสนามแม่เหล็กจะเป็น QVB นะครับจากสูตรตรงนี้ครับถ้าเราตัด Q ทิ้งไปนะครับออกจมูกแล้ว นะครับจะได้ครับจะได้ที่ไหนล่ะจะได้ครับความเร็วของรังสีแคโทดหรือว่าอนุภาคที่วิ่งไปเนี่ยขึ้นมาโดยความเร็วนั้นจะสามารถหาได้จากสูตรก็คือ E ส่วนด้วย B นั่นเอง นะครับตัว E ตัวนี้นะครับก็คือสนามไฟฟ้า นะครับสนามไฟฟ้า ตัว B ครับ มันก็คือสนามแม่เหล็กครับ นะสนามแม่เหล็กถ้าเราจำได้เนาะนะครับตัว V ก็จะเป็นอัตราเร็วหรือว่าความเร็วครับของอนุภาค นะครับรังสีแคโทดนั่นเอง นะครับถ้าเขาจำได้เนี่ยไอตัว E สนามไฟฟ้านั้นนะครับตัว E สนามไฟฟ้าสามารถหาได้มาจากสูตรครับ V ส่วนด้วย D มันก็เลยทำให้เราได้สูตรเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งสูตรนะครับว่าเป็นสูตร V เท่ากับนะครับ V ใหญ่นะครับส่วนด้วย D ครับแล้วก็คูณด้วย B อันนี้ก็เลยจะเป็นสูตรที่เราจะใช้กันเพื่อหาความเร็วของอนุภาคนั่นเองนะเพื่อใช้หาความเร็วของอนุภาค โอเคไหมนะครับคิดว่าน่าจะได้เนาะตัว V ใหญ่เนาะในที่นี้คือความต่างศักย์ครับ ความต่างศักย์ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ นะครับก็คือหลังจากนั้นครับทอมสันครับได้ตัดสนามไฟฟ้าออกนะครับเวลาตัดสนามไฟฟ้าออกให้เหลือแค่สนามแม่เหล็กอย่างเดียวครับนะเหลือสนามแม่เหล็กอย่างเดียวปรากฏว่าอะไรปรากฏว่ารังสีแคโทดนั้นมันดันเคลื่อนที่เป็นแนวโค้งครับ เวลามันเคลื่อนที่เป็นแนวโค้งแสดงว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม ดังนั้นครับแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กครับไอตัว FB ตัวนี้ครับมันจะมีค่าเท่ากับแรงเข้าสู่ศูนย์กลางพอดีนะครับหรือว่าตัว FC อันนี้คือแรง สู่ศูนย์กลาง นะครับถ้าเราจำสูตรได้ครับแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กนะครับก็คือ Q V แล้วก็ B นะครับแรงเนื่องจาก แรงเข้าสู่ศูนย์กลางครับแรงเข้าสู่ศูนย์กลางหาจากสูตรเศษ1ส่วน2ขอโทษครับ mv ยกกำลัง2ส่วนด้วย r นั่นเอง นะครับคราวนี้ทอมสันก็เลยอยากหาครับว่าประจุต่อมวลมันเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเอา Q มาไว้ตรงนี้เนาะย้าย m มาหาร สิ่งที่จะตัดได้คือ v ตัดทิ้งไปได้เหลือ v ตัวเดียวครับ เราก็จะได้สูตรประจุต่อมวลที่เขาใช้ในการคำนวณครับหาได้จากสูตรอะไรล่ะหาได้จากสูตรก็คือนะครับ เหลือตัว v นะครับส่วนด้วย rb นะครับหรือว่า br ก็ได้ นะครับจากสูตรด้านบนครับถ้าเราจำได้ตัว v นั้นจะหาได้จากสูตร e ส่วนด้วย b มันก็เลยได้สูตรประจุต่อมวลมาใหม่ครับว่าเป็น e นะครับส่วนด้วย rb ยกกำลังสองนั่นเอง นะครับและถ้าเกิดเราจะแทนอีกหนึ่งแบบคือแทน e ครับ เท่ากับ v ส่วนด้วย d ลงไปด้วยนะครับมันก็จะได้ออกมาอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็น v ส่วนด้วย rdb ยกกำลังสองนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสูตรที่เราจะใช้นะครับในการหาประจุต่อมวลแล้วก็เป็นสูตรที่ทอมสันใช้ในการคำนวณด้วยนั่นเอง นะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดทอมสันครับก็เลยอยากรู้เพิ่มเติมไปอีกครับว่าถ้าหาประจุต่อมวลโดยดูจากการที่เราเร่งประจุอย่างที่บอกครับเวลาที่เราจะทำให้อนุภาคของรังสีแคโทดนั้นวิ่งไปนะครับเราจะต้องมีการเร่งประจุของมัน เวลาที่เร่งประจุแล้วปรากฏว่ามันเกิดวิ่ง ขึ้นมาแสดงว่ามันเกิดพลังงานจลน์ขึ้นมาครับ EK ขึ้นมานะ EK ขึ้นมานะครับโดยเราใช้พลังงานศักย์ไฟฟ้าครับหรือว่าความต่างศักย์ในการเร่งก็คือ EP นะครับมันก็จะเท่ากันส่วนพลังงานจลน์ครับเศษ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2นะครับสูตรพลังงานศักย์ไฟฟ้าครับ Q คูณด้วย V ครับ นะถ้าเกิดครูโน้ตต้องการหาประจุต่อมวลนะครับ Q ส่วนด้วย M ครับนะมันก็จะได้จากสูตรก็คือ V ใหญ่ส่วนด้วย 2V กำลัง2แบบนี้ นะครับก็ขอโทษครับครูโน้ตย้ายสลับกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนู้นจะเหลือ v ยกกำลัง2ครับหารด้วย 2v ใหญ่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับในการหาประจุต่อมวลนะครับเราสามารถแทน v ใหญ่ครับจากสูตรตรงนี้นะ v ใหญ่จะมีค่าเท่ากับ e คูณ d ก็แทนกลับลงไปได้ หรือเราจะแทนจากสูตรตัว v ครับนะ อัตราเร็วของประจุครับหาจากสูตร E ส่วนด้วย B เนี่ยลงไปในสูตรนี้ก็ได้นะครับก็จะได้เป็น E ยกกำลังสองหารด้วย 2b กำลังสอง v นั่นเอง นะครับสูตรมันก็จะพลิกแพลงไปได้หลากหลายเนาะนะครับนักเรียนก็เลือกเอาว่าจะจำแค่ตรงไหนเนาะแล้วก็ที่เหลือบางอันเราสามารถไปคำนวณหาสูตรเองได้นะครับขออนุญาตให้ตัวแปรไว้ด้านข้างๆตรงนี้ครับเพื่อเดี๋ยวเราจะได้ทำโจทย์กันค่อนข้างง่ายนะครับตัว Q นะครับก็คือประจุนะครับ มีหน่วยเป็นคูลอมนะครับตัว M นะครับก็คือมวลครับมวลของอนุภาคตัวนี้เนาะนะครับอนุภาครังสีแคโทด นะครับมีหน่วยเป็นกิโลกรัมครับตัว V ก็เป็นอัตราเร็วเนาะนะครับของมันนะครับจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับตัว V ใหญ่ครับคือความต่างศักย์ไฟฟ้า นะครับจะมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับตัว E ครับก็คือสนามไฟฟ้า นะครับจะมีหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอม นะครับและตัวสุดท้ายนะครับไม่พอเนาะนะครับก็คือข้างบนละกันตัว B ครับสนามแม่เหล็กครับ มีหน่วยเป็นเทสลา นะครับอันนี้ก็คือสูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณหาประจุต่อมวลแล้วก็อัตราเร็วของอิเล็กตรอน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตไว้ด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนฟิสิกส์กันไปแบบยาวๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครูคงมีเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ